ที่เขื่อนป้องกันน้ำท่วมในชุมชนบ้านแขกตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับที่มีการทำไว้เพื่อกั้นมวลน้ำจากแม่น้ำน้อยที่จะเข้าท่วมตลาดศาลเจ้าโรงทองหรือว่าตลาดร้อยปีปรากฏว่าได้พังลงครับทำให้มวลน้ำได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนแล้วก็เข้าท่วมถนนรวมไปถึงตลาดศาลเจ้าโรงทองจนตลาดเนี่ยชาวบ้านบอกว่ากลายเป็นตลาดน้ำไปแล้วครับ นายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลอดีตรัฐมนตรีและอดีตสสได้ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนบ้านแขกหมู่ที่เจ็ดตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขื่อนกั้นน้ำได้แตกจนมวลน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจตลาดร้อยปี พร้อมให้แนวทางในการแก้ไขในการวางแนวกระสอบทรายอุดบริเวณเขื่อนที่แตก คุณสมศักดิ์บอกว่าหลังจากที่ติดตามสถานการณ์น้ำพบต้นเหตุแล้วครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังช่วยกันอุดตรงที่เป็นปัญหาอยู่โดยใช้บิ๊กแบ็กเนี่ยมาช่วยกันอุดสามารถอุดไปได้เส้นทางหนึ่งแล้วพออุดได้แล้วหลังจากนั้นก็ต้องทำการสูบน้ำออกด้วยเครื่องเครื่องสูบน้ำจนเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยลดระดับลงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในช่วงค่ำๆถ้าหากว่าสามารถอุดอีกเส้นหนึ่งได้เนี่ยก็ทำให้การทำงานเนี่ยง่ายขึ้นน้ำน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ ส่วนปัญหาที่แม่น้ำน้อยชื่อแม่น้ำน้อยนะครับแต่ว่าน้ำเนี่ยมีมากคุณสมศักดิ์บอกว่าได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับ ว่าให้แจ้งไปยังโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณีแล้ว แล้วก็จะเริ่มระบายน้ำลงในสัดส่วนที่ลดการระบายน้ำลง ซึ่งน้ำจากแม่น้ำน้อยนะครับก็ยังมีน้ำจากทุ่ง ขุนอินทประมูลมาด้วยนะครับแล้วก็จากทางด้านของ ทุ่งบางพลับนะครับ น้ำจะไหลมาสมทบที่นี่จึงทำให้ชลประทานยางมณีเนี่ย ลดระดับการระบายน้ำลงนะครับ